สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบื่อสุขสุขคนเนาะมื่อน,นี้ก็พบพอกับสองใบคลิปจีเซ้นเก่าเซ้นเคยพี่น้องมื่อน,นี้ใบคลิปจีพาพี่น้องเอาไปบึงไปสมรถไตทางนะนทุกคนรถไตทางเช้ง 3, งานสมุทรเจดีปากน้ำนะทุกคนจังหวัดสมุทรปราก,การนั่นเองนะทุกคนงานปากน้ำก็จัดเมื่อวันที่9สตุลาคมจนหอดวันที่2พฤศจิกายนนะทุกคนบอกเลยว่างานนี้จัด12มือ12ขึ้น ที่เดียวนะบอกเลยว่าอลังการจริงๆนะทุกคนตอนนี้ใบคับจี้จก็กำลังซื้อบัตรซื้อปีที่จะเขา้เขาไปเบิงหรือว่าขึ้นไปเบึงรถไต่ทางนั่นเองนะทุกคนบอกเลยว่างานนี้อลังการและกะ็สุดยอดจริงๆปีที่เฮาขึ้นไปชมรถไต่ทางคนละ60บาทบอกเลยว่า ขมกับราคาสุดๆเลยพอเขาขึ้นไปหอดทางบนนะทุกคนหรือว่าอยู่ถึงนะทุกคนเขาก็สามารถเนี่วิวบอกเลยว่าอลังการงานศากับงานนี้นะทุกคนพอหอาเข้าไปข้างในโอ้โหรถข้างในก็คือมอไซค์สองคันและก็รถยนต์1คันจะทําทการโชว์หรือว่าการแสดงให้ผู้ชมได้รับชมแบบ อึงเลยนะทุกคนอึงซึ่งทีเดียวบอกเลยสําหรับผู้ใดที่แบบเป็นขี้กลัวแบบว่าโลกหัวใจวายแบบว่ากลัวความเร็วอย่างประมาณนี้นะทุกคนจะบ่ต้องขึ้นไปเบิ่งก็ได้นะทุกคนเพราะว่าเห่าขึ้นไปข้างในข้างบนเฮ่าจะย่านแบบว่าย่านความไวอย่างประมาณนี้บางคนก็ย่านนะทุกคนบางคนก็ตื่นเต้นแบบว่าเป็นแบบโอ้โหขึ้นล้ขึ้นไปบนเวทีนี่แบบว่าความสันของมันนี่แบบว่าแต่ว่ารถมออไซค์นี่ความสันบ่บบเท่าไห่นะทุกคนพอ เป็นรถใหญ่รถเก่งนะเวลาเขาขึ้นโซขึ้นใ้ทั่งไงยังประมาณนี้แบบว่าจะเห็ดให้ความสั้นของวิธีหรือว่าห้างที่เขายืนอยู่นะแบบว่าโอ้โหเมื่อนแบบว่ามันจะพังนี่ทุกคนแบบว่าโอ้โหหัวใจะจะวายตายเลยนะทุกคนแบบว่าโอ้โหแบบโคตรแบบเซียวนะทุกคนสำหรับรไรที่แบบว่าขึ้นไปแล้วแบบว่าเป็น คนคี่กลัวกลัวความเร็วหรือว่ากลัวแบบว่ามันเกิดอันตรายกับตัวเองไงยังประมาณนี้เนาะทุกคนแบบว่าก็ประกาหัดเบิงไปแล้วเนาะทุกคนไปอุจีตอนปึ่้งครั้งแรกตอนนั้นเนาะปีกายเนี่ยทุกคนตอนไปอุจีเขาไปเบิงไออุจียังงงว่าเขจาวเหตุไอยังเนาะทุกคนเพราะว่าตอนไปอุจีเบิงในไออุจียังงงขึ้นไปเบิงแบบว่าตอนที่เขายังบ่ทาการแสดงเนาะทุกคนปีกายนี่ขึ้นเข้าไปแบบว่าเขาไปเบิงว่าโอ้โหมันเป็นกรงไม่อย่างวนนี้มันเป็นเขามันเป็นสังเวียนไอยังบ่่วานนีะ วจีก็บร่ได้อ่านเมองปายว่ามันเป็นรถไตทางนะทุกคนและความเสื่อของใบุจีในตอนนั้นก็คือแบบว่า ยังบูฮู้ด้วยซ้ำว่าในประเทศไทยมันมีรถไต่ทางแล้วก็มีการโชว์หรือว่าการแสดงแบบนี้ด้วยซ้ำนะทุกคนเพราะว่าใบวิจิก็ยังบูคเคยเห็นนะทุกคนแล้วก็บุกใคยได้เบิ่งข่าวยังประมาณนี้นะทุกคนใบวิจิก็อาจจะบูฮู้แต่ใบจิก็งงๆพอได้ไปเบิ่งตัวจริงแบบโอ้โหแบบว่ามันขึ้นได้จังไดนะทุกคนแบบว่าความอมลังการและความเสี่ยวแล้วเวลาเตะทต่ทางขึ้นโชว์ขึ้นแสดงนี่แบบว่าสุดยอดนะแบบว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยนะทุกคนที่แบบว่าทําการแสดงสุดยอดแบบว่าประทับใจกับคนเบิ่งแห่ เราทุกคนคนบึ้งก็แบบว่าส้ม กับเสียเงินคาบาด60บาทจริงๆนะทุกคนเมื่อแบบวบาเราเสียเงิน60บาทนี่เราคุ้มกับราคาที่เราได้บึงนะเพราะว่าจะเป็นการโซ่มอไซค์ขึ้นไต่ทางทุกคนแลวก็รถดกะบะเออมบอแมนเนาะรถเก่งแบบนี้เนาะทุกคนรถใหญ่รถยนต์แบบนี้เนาะทุกคนพอเป็นรถยนต์นะทุกคนเฮาแห้งบกขาดคิดว่ามันขึ้นได้ยังไงเนาะทุกคนพอมันขึ้นไปครั้งนี้เนาะตอนนี้คือรถยนต์เขากําลังเริ่มรถยนต์นี่จะจะเป็นโซนี่จะเป็นพอฮองเตะไต่ทางนะทุกคนเป็นเป็นคุณพอของเตะไต่ทางนะที่โซ ขับรถยนต์วิ่งบนทางแบบนี้นะทุกคนแบบว่าบอกเลยว่าใจถึงแน่นอนนะทุกคนถ้าใจใจบ่ถึงนี่บม่มบ่สามารถเอารถขึ้นไปในทางได้นะทุกคนใจต้องเกินลอยคือแบบเขาว่านั่นแหละใจต้องเกินลอยแน่นอนนะทุกคนถ้าใจแบบว่าแบบแบบ,แบ,บคือใจห้องนี่แบบขนาดเบิ่งซื่อห้องย่างย่านแล้วนะทุกคนบอกเลยว่า จอดเป็นหนึ่งเดียวในไทยนะทุกคนที่ทําแบบนี้ทุกคนเลยก็เป็นการโสโแบบโหดนะทุกคนถามว่ามันในประเทศไทยมันมีลายว่ามันก็มีลายอยู่นะทุกคนแต่ว่าความโหดความแสดงแบบว่านาทึงเอลีทุกคนยกให้เตะไ,ไต่ทางนะทุกคนตลอดปีชีพชื่นสอบแล้วก็เอฟซีต้ไต่ทางบอกเลยว่า โอ้โห oh, oh. สุดยอดทําการสแสดงแบบนี้เนาะเป็นไรทุกคนสำหรับผู้ใดที่เบิ้งคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นจังใดเนาะกับรถไต่ทางเนาะกับเตะไต่ทางกับสมานแม่นบอกไปกับพี่น้ำเนาะทุกคนหรือว่าผู้ใดที่เข้าไปในงานปากน้ําแล้วและก็ได้เบิ้งได้ชมแล้ว,ลว,ลวทุกคนทําการสแสดงได้โซ่เนาะช่วดคลิปนี้แบบพี่กทายเมื่อวันที่31ตุลาคมเนาะทุกคนเห็นเขาเขาบอกว่าเมื่อวานนี้เนาะเออเมื่อวานนี้เนาะวันที่2วันที่2พฤศจิกายนเตะไต่ทางแบบโซจัดหนักจัด เต็มอลังการเลยมีไพ่ไปบึ่งแน่เมื่อวานนี้นะทุกคนเมื่อวันที่สองเาทุกคนบอกว่าเห็นเตได้ทางไลฟ์สดอยู่นะทุกคนแบบว่าโซสุดยอดเลยเอาเสื้อปิดตานทุกคนแล้วก็แจกเสื้อสองโตให้กับคนดูกับคนบึงในเวลาขับรถด้วยนะทุกคนแล้วก็เอาเสื้อปิดตาถอดเสื้อด้วยกลางรถไอยยังประมาณนี้นะที่เขาบอกในรายการของเขานาะทุกคนเตได้ทางได้บอกไมืิอวกะได้เข้าไป บ่งจีแต่ว่าวมจีเฮ็ดงานเมื่อวานนี้คิดว่าจะไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งแล้วทุกคนปัดแต่ว่าเลิกงานดึกเนี่ยก็เลยบ่ได้ไปนะทุกคนเพราะเมื่อวานนี้แบบเตเตทางได้บอกในรายการของสองทิกตของเตเตทางนะแต่ว่าจะบอกว่าจะโชว์ให้เตียมชี้มือสุดท้ายแาว่าจะจัดให้หนักๆเลยทุกคนแบบว่าโชว์แบบว่าสุดยอดจริงๆนะแบบว่าให้เป็นประวัติ ที่าดเลยแบบว่าขึ้นไปโซแล้วก็ปิดตานะแต่คนถอดเสือ้อแล้วก็แจกเสือ้อยืนให้กับคนดูว่าพ้ไดที่ได้ใบวิจีก็ยังบรได้ดไปบึงในซองของเตะทางอยู่นะทุกคนสำหรับู้ไดที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ซองใบพิจีนันะทุกคนกคน็ฝากเป็นกำลังใจให้ใบพิจีเพื่อเหตุคลิปต่อ,ตอไปนะทุกคนกับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรนะทุกคนมีแต่เอาคลิป หรือว่าวิดีโอดีๆแบบนี้ไปฝากพี่ฝานนกน้อ,องเฮาได้บึงได้ชมนำกัาหรับู้ใดที่บ่ได้บึงด้วยตัวเองนะทุกคนรับชมทางบ้านก็ได้เห็นคลิปนี้ก็สามารถแม่นบอกไปวิจีนำนะาทุกคนว่าเตะทางนั้นโซแบบแสดงหรือทําการแสดงแบบว่าสุดยอดเป็น สมกับเปอร์หนของประเทศไทยนะทุกคนก็สามารถ์แมนบอกไปกับจีและก็อนอื่นก็เป็นกําลังใจให้เตะไตยทางนะทุกคนที่ทําการแสดงและโซ่และก็แบบว่าประทับใจนะทุกคนและก็ภูมิใจมากๆที่แบบว่าได้เห็นการโซ่หรรือวาากแสดงแบบนี้นะทุกคนก็คือสุดจอดเลยสำหรับอิจีก็ยกให้เป็นเบอร์หนึของประเทศไทยนะทุกคนสําหรับเตะไทยทางบอกเลยว่า สุดยอดจริงๆเอาสำหรับคลิปนี้ใบุจีกะขอตัวอะไรไปก่อนไปเจอคลิปหน้าหรือว่าไอพี่นาบ๊ายบาย